พูด
คนไทยหรือเปล่าเนี่ย
พูดไทยมันเจ็บกกลิ้นเหรอ เออ
<laughs> รอบเก็บตก
รอบเก็บตกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ จากช่อง เอ็น วาย สายเกาลุงหน่วยและ
ตันหยงนะครับผมอ๋อ
<laughs> เอา
มีการแนะนำกันอีก
<laughs> ค่ะ วันนี้ก็เราก็มา
อัปเดต
อัปเดตนะคะอัปเดตอาการติดโควิดนะคะ
อาการติดโควิดนะครับ
เรา
เขาเป็นกันจนจะหมดละ
<laughs> เราเพิ่งมาเป็นนะคะ
เพิ่งมาเป็นทีหลัง
ก็นึกว่าจะรอดทุกซีซั่นแล้วนะคะ
อืมถือมา
ก็มีอาการตอนวันอังคารเนาะวันที่ห้าเนาะใช่ไหมอังคารวันที่ห้าเนาะ
ตัวเองมีวันอังคาร ของพี่มีวันพุธ
ใช่ ยงเป็นไข้วันอังคารนะคะ ก็เข้ากะดึกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่ามันไข้ไข้แรงนะคะยงก็นึกแบบว่า เพราะว่าวันจันทร์นะยงไปทำงานอยู่เนาะกะดึก วันจันทร์ยงก็ไปแบบว่ามันรู้สึกแบบว่า
ขั้นไหนขั้นตัว
ที่ทำงานมันร้อนไม่ขั้นเนื้อขั้นตัว
เหรอ
ปวดหัวแบบว่าเหมือนแบบเราเดินเข้าเดินออกตรงที่ร้อนแล้วที่เย็นอย่างนี้นะเราก็เลยรู้สึกปวดหัวปวดหัวก็ว่านึกว่าแบบเป็นไข้เพราะอากาศเฉยๆนะคะ ก็ตอนวันอังคารก็ไม่ได้ไปทำงาน ก็พักผ่อนก่อน แล้วทีนี้วันพุธยงก็หายไข้เนาะยงก็เลยไปทำงาน ไปทำงาน แล้วตอนดึกๆมาลุงหน่วยก็เป็นไข้
เป็นไข้
<laughs> เป็นไข้แล้วทีนี้
ตันหยงตันหยงเอาโควิดมาปล่อย
แล้วทีนี้พี่พี่ที่ทำงานเนาะแกก็แบบตรวจ
คนที่ทำมาเขาก็ตรวจเป็น
ตรวจแล้วเป็นสองขีดยงก็เลยทีนี้ตอนเช้ายงก็เลยมาตรวจวันวันพุธเนาะมาตรวจแล้วก็พอขึ้นสองขีดแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ไปเข้าน้ำเกลือ
ไปโรงพยาบาลแล้วทีนี้ไปตรวจไปตรวจย้ำอย่างนี้นะไปตรวจ
ไปตรวจ
ให้คุณหมอ
พีซีอาร์
จะให้คุณหมอตรวจย้ำ พี ซี อาร์ แล้วก็แล้วคุณหมอก็ให้น้ำเกลือนะคะ ให้น้ำเกลือบำรุงเป็นพวกวิตามินนะคะบำรุง
แล้วเขาให้อะไรมาบ้าง
ก็นอน นอนเข้าน้ำเกลือแล้วก็มียาไปรับยาที่ร้านยานะคะ
หมดค่าเข้าน้ำเกลือไปแสนสี
แสน่สี่
หนึ่งแสนสี่หมื่นวอน
แพงมาก แต่เขาบอกว่าคือรวมค่ายาแล้ว แต่ทางร้านยาก็บอกว่าติดต่อโพคอนโซยังไม่ได้ เดี๋ยวจะคืนเงินค่ายาให้จ่ายไปก่อน นี่นะคะยงจะมา
สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดเลยนะ เออ
ค่าข้าวน้ำเกลือแล้วก็ค่าตรวจ
เออ นั่นแหละ
ค่าหมอ
ค่าหมอ
อันนี้แล้วก็เป็นยาของเกาหลีนะคะ ก็จะมีแบบรายละเอียดมาให้แบบว่าให้ตัวยาอะไรบ้าง ชื่อยา แล้วก็รูปยารูปเม็ดยาให้ดูด้วยนะคะ
มันเหมือนกันเลย มันเหมือนกับรูปนี้เลยเหรอ
จ้ะเหมือน
เหรอ
จ้ะเขาทำอย่างดีเนาะแล้วก็
อ๋อ มันทำเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่า ซองเนี้ยก็เลยให้มา
ไม่ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นแบบตามใบสั่งยาของหมอ
แล้ว เหรอ
ตลอด แล้วก็จะมีเขียนบอกว่ากินเช้ากินเย็น นี่แล้วก็ซองยาก็แบบดีมากเลยนะคะ ซองยาก็จะบอกว่า อ่ะตอนเช้าอาชิม ชอมชิมก็เป็นตอนกลางวัน แล้วก็
ชอนหยอก
ช่อเนี่ย
ตอนเย็น
ก็เป็นตอนเย็นนะคะ ก็จะมีระบุบอกอย่างนี้เลย
เช้ากลางวันเย็น
แล้วเขาแล้วเขาก็แล้วหยงก็มาเขียนอันนี้เอา <laughs> วันที่เท่าไหร่หยงกลัวลืมลืมกิน ก็ให้มาสามวันนะคะ ให้กินสามวัน ถึงไหม
ไม่รู้อะ
ถึงอยู่ แล้วก็มียาแก้ไอ ยาแก้ไอก็จะเป็นแบบชอง
เป็นซองไม่ใช่เป็นชอง
สีก ซองสีกซอง <laughs> ซองสีก
เป็นแบบซองไม่ใช่เป็นแบบชอง
เป็นแบบซอง
อืม
เหรอเออ
เออ เป็นแบบซอง
ซอง เป็นแบบซองฉีกคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงพูด พูดไทยมันเจ็บกกลิ้นเหรอ
เป็นแบบชอง <laughs> อะไรนะ
เอออีกละ
เป็นแบบซอง ซองฉีกนะคะ ก็ฉีกแล้วก็กินเป็นน้ำนะคะ เหมือนน้ำยาแก้ไอบ้านเราเลยค่ะ อร่อยอยู่
อืม
เหมือนยาเด็กน้อย นี่ น่ารักดีนะคะ การแพ็คยาส่วนมากเกาหลีเขาก็จะจ่ายยามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องมาแบ่งกินแบบว่าทีละเม็ดทีละเม็ด ให้ยากนะคะ เหมือนแบบคนแก่บ้านเราเนาะได้เอาออกจากซองทีละเม็ดทีละเม็ดเนาะ แต่อันนี้เขาทำแบบว่าแพ็คเรียบร้อยคาบหนึ่งก็คือกินเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ตาม ตามที่เขาบอกเลย แล้วก็อาการอยู่นี่ ของตัวเองมีอะไรกันบ้าง อาการอะไรบ้าง
ก็มีแต่ ไข้แค่คืนเดียวนั่นแหละ
ไข้วันแรกเนาะวันแรกจะไข้กันทุกคนเลย
เออไข้ ไข้แค่วันแรก แล้วก็ไม่มีอะไร
รอบ รอบรอบนี้แบบว่า ไข้กันทุกคนเลยอะที่เป็นด้วยกันสี่คนห้าคนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็หาย
ไข้แล้วก็เจ็บคอแล้วก็เสียงเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เสียงยังดีขึ้นแล้วนะคะวันที่
อืม เสียงพี่กำลังจะเริ่มเปลี่ยน
เออเสียงพี่หนุ่ยกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแต่เสียงหยงกำลังจะดีแล้ว
แต่ไม่ เจ็บ
มันเปลี่ยนแปลงไวนะ
มัน เจ็บคอนิดๆครับตอนนี้ จะเป็นวันที่เท่าไหร่ละ พี่เป็นพุธ
พุธพฤหัสศุกร์สองวัน
พฤหัสศุกร์วัน สามกะ
สอง
สองเหรอ
อืมพฤหัสศุกร์
ก็เป็นวันพุธไงพฤหัสศุกร์ไง
อ๋อ สาม
สามกะวันศุกร์ เริ่มเจ็บคอหน่อยๆก็ไม่เป็นไร นี่ครับน้ำขิงเกาหลีช่วยได้
หยงก็วันที่
ชุ่มคอดีครับน้ำขิง
วันที่ห้าหรือเปล่า
ชงกินตลอด
วันที่สี่ วันที่สี่ก็เสียงเริ่มดีมาแล้วนะคะ
อืม
คัดจมูกก็ไม่คัดแล้วนะคะ ยาเกาหลีดีดียงกินแล้วยงก็นอนไปแล้วตื่นมาเอาเสียงดีขึ้นแล้วก็จมูกโล่งตอนแรกหายใจลำบากนะคะ ตรงนี้ ยิ่งไปแอนตรวจ พี ซี อาร์ เนาะตือ เขาแย่แบบว่าแย่พุ่นอยู่นั่นแหละหนูยงนึกว่าสามสิบวิ
ทำไม
<laughs> หุ่นอยู่นั่นแหละยงจนแบบงกงกออกเจ็บมากแล้วแย่ทางรูที่ยงมีเหมือนไซนัสมันบวมๆนะ นั่นแหละ แย่เจ็บมาก
แย่ข้างเดียวเหรอ
น้ำตาออกใช่แย่ครั้งเดียว
เอา ทำไมแย่ข้างเดียวที่ให้เราตรวจทำไมแย่สองข้าง
แย่ข้างเดียว
แย่สองข้าง
มีแต่คนน้ำตาออกมา
ออกแล้วแย่คนเดียวก็ยังออก
โอเคค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตอาการเพียงเท่านี้นะคะ ใครติดโควิดแล้วบ้างหรือว่ายังไม่ได้ติดก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
ไม่ได้น่ากลัวนะครับแต่ว่าน่าเบื่อครับ กินนอนกินนอน
น่าเบื่อ เพราะว่าเราออกไปไหนมาไหนไม่ได้เนาะ ก็รู้สึกเบื่อเบื่อ
ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ดีนะครับที่ว่ายังมี
ยัง
สั่งคูปังสั่งอาหารอะไรมาไว้หน้าห้องได้ครับ
ยัง ใช่เรา เราก็สั่งของมาเอา
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งกับข้าวร้านไทยมาดีกว่าเนาะ
ก็ให้เขาวางไว้หน้าห้อง
ก็วางไว้หน้าห้องก็โอนตังให้เอา
แต่ลุงแต่ลุงก็จะรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวก็ให้เราไปรับอ๋อ ถ้าแก๊ปมาส่งเขาขึ้นมาส่งอยู่เนาะ
เออเขาขึ้นมาส่ง
แต่ลุงส่วนมากแกจะให้
ก็เอาห้อยไว้หน้าห้องอย่างนี้ก็ได้ บอกให้แกห้อยไว้หน้าห้อง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหายแล้วจะมาอัปเดตอาการอีกนะครับผม
ใครที่เป็นอยู่ก็ ใครที่เป็นอยู่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ <laughs> ทุกคนน่าจะหายกันหมดแล้ว พวกเราน่าเพิ่งจะเพิ่งจะเป็น <laughs> รอบเก็บตก
เก็บตกอ่า รอบเก็บตก
<laughs> นึกว่าจะรอดนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ